ถึงตาคุณแบนแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบน ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบน ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบน ถึงตาคุณเลือกแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เย็นชาและไร้ความรู้สึก
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบน ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบน ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบน ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบน ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นี่ของขวัญเธอชอบ
เหลืออีก10วินาที
นี่ของขวัญ เธอชอบมันไหม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คิดถึงกลิ่นอายของแม่จังเลย ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ No, no, no.
First blood!
ไม่ต้องตกใจ
Enemy double kill!
เจ้าซ่อนนะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
ขอกอดหน่อย กำลังไปหานะ อันไหนตัวจริงกันนะ
Dragon has been defeated.
ระวัง พุ่มไม้ด้วย
Slayer has been defeated.
แกคิดจะไปไหน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
ไม่ต้องตกใจ
โจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า ย่ากำลังไปหานะ อันไหนตัวจริงกันนะ
You have defeated an enemy!
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ขอกอดหน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เซฟีราเป็นของข้า เจ้าซ่อนนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่ต้องตกใจ เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
กำลังไปหา
Enemy ultimate. Shut down. You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไม่ต้องตกใจ
An ally has been defeated.
แกคิดจะไปไหน
Dragon has been defeated.
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
Slayer has been defeated.
เจ้าซ่อนนะ เดี๋ยวข้าหา คิดถึงกลิ่นอายของแม่จังเลย อันไหนตัวจริงกันนะ เกิดอะไรขึ้น
An ally has been defeated.
กับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอกำลังไปหานะ
Your team has destroyed a tower.
เซฟิร่าเป็นของข้า แกคิดจะไปไหน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจ้าซ่อน ข้าหา
Your team has destroyed a tower.
อัน ไหนตัวจริงกันนะ
Your tower has been destroyed.
แกคิดจะไปไหน
หลุดพ้นจากพันธนาการ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
Your team has destroyed a tower.
Dead wrong.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
กำลังไปหานะ ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
Sorry.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
เจ้าซ่อนนะ เดี๋ยวข้าหา
หอกแห่งโชคชะตา
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้น
Dragon and Slayer have evolved.
ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อันไหนตัวจริงกันนะ
Dark Slayer has been defeated.
ไปหานะ ย่า
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา หอกแห่งโชคชะตา
แกคิดจะไปไหน
Your team has destroyed a tower.
เจ้าซ่อนนะ เดี๋ยวข้าหา อันไหนตัวจริงกันนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไม่ต้องตกใจ กำลังไปหา
Ultimate. Shut down. Enemy double kill.
อย่าพลาดโอก
You have defeated an enemy.
ไม่ต้องตกใจ
หอกแห่งโชค ชะตา
No, no, no.
เจ้าซ่อนนะ เดี๋ยวข้าหา แกคิดจะไปไหน
หอกแห่งโชคชะตา
Holy Dragon has been defeated.
เป็นของข้า
Dead wrong.
กำลังไปหานะ ไม่ต้องตกใจ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. You have been defeated.
โจมตี
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Double kill. An ally has been defeated.
ขอกอดหน่อย เจ้าซ่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ข้าหา
Enemy ultimate.
แกคิดจะไปไหน
Enemy onslaught.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คิดถึงกลิ่นอายของแม่จังเลย ไม่ต้องตกใจ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
Dark Slayer has been defeated.
แกคิดจะไปไหน
ป้อมเลน Dark ของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
You have been defeated. Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy bloodbath. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy double. Your tower has been destroyed. Defeat.
ความมุ่งมั่น